อะไรอ่ะมอไซค์กับอะไรอ่ะ รถพ่วงว่ะ เวฟ 125 สีดำนะครับ สีดำหมายเลขทะเบียนว่าผู้ตายนั้นชื่อว่านายพินโย นะครับนายพินโยอายุประมาณสัก4เสียชีวิตชาย1รายและได้รับบาดเจ็บสาหัสหญิง1ราย นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ข้อมูลนะครับสำหรับใครที่จะใช้บานาตาขาเข้าหรือขาออกสำหรับรถสูญเสียถ้ามันไม่เกิดกับครอบครัวเนี่ยนะครับ มันไม่รู้หรอกว่า ความสูญเสียไอ้ลักษณะ
ไอ้ตรง อันนี้ตอนนี้มันกม
19เหตุยังไง
หือ
ไม่รู้เลยแล้วตอนนั้นเห็นมอไซค์ไหม
ใช่ ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย ก็ขับมาปกติ
ใช่ ผมก็ขับมาเลนซ้ายปกติแล้วมีพี่แป๊บนึงนะประกัน
อืม
แล้วมีพี่รถเก๋งคันสีขาวอ่ะ
อ๋อ
เขาขับตามผมมา แล้วเขาบอกว่า
ครับ
ผมไปทับคน ผมเลยบอกว่า
อ่า
แล้วผมไปทับตอนไหน นั่นเนี่ย
เราก็เลยจอดใช่ไหม
ใช่แล้วผมก็เลยไปจอดอยู่นู่น
แต่ตอนนั้นคือข้างหน้าก็ไม่เห็นว่ามีมอไซค์มีอะไรมั้ย
ไม่มีนะข้างหน้าไม่มีนะ เพราะรถเก๋งคันสีขาวเขายังบอกว่าไม่ใช่
เพราะ
พี่เขาหลบหลุมเหรอแล้วมาเกี่ยวกันอ่ะ เพราะก่อน มันมีมอเตอร์ไซค์สองคันอ่ะตีคู่กันมา นั่นเนี่ย อีกคันนึงอ่ะมันไปแล้ว